หาแล้วหาแล้วเจอไหมเจอไหมเจอไหม กระดิกหางแล้วครับกระดิกหางแล้วกระดิกหางแล้วเจอเจอ <laughs> เห่าแล้วครับเห่าแล้ว
ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับ การค้นหานะครับบริเวณ ที่เก็บของกลางนะครับหลัง ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆ K9 นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังทำการค้นหานะครับชิ้นส่วน ร่างผู้สูญหายนะครับ เพื่อจะติดมากับ กองเศษปูนนะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณที่เก็บนะครับก็มาค้นหาอีกทีนะครับ เพื่อจะได้ ร่าง ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วน ของ ผู้สูญหายนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดรายนะครับเจ็ดรายนะครับ ที่ยังคงตามหาอยู่นะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ทุก ทุกวันนะครับทุกวันนะครับ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ K9 เจอแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณสถานที่นะครับเก็บของกลางนะครับ
ก็บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่เก็บของกลางนะครับ ก็เป็นกองเศษปูนนะครับ นี่ครับใหญ่มากครับใหญ่มาก เจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหาอยู่ครับค้นหา ดูครับสภาพเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นนะครับ ดูแบบเป็นแบบ ฝอยๆเลยนะครับฝอยๆเลยนะครับโอ้โห นี่ครับให้ดูชัดๆนะครับแบบชัดๆตอนนี้เหล็กเส้นก็เริ่มขึ้นสนิมนะ เอ้ามาดูว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะทำอะไรต่อนะ อ้าวเข้าไป อ๋อน่าจะไป หลบซ่อนนะครับหลบซ่อน หลบซ่อนน้อง K9 ของเรานะครับ มาดูนะครับว่าน้อง K9 จะหา พี่ทหารเจอไหมครับ ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันนะครับ นี่ครับ พี่ทหารก็ทำการ พรางและซ่อนพรางนะครับไอ้ทำการซ่อนพรางครับทำการซ่อนพรางนะ มันใหญ่มากจริงๆนะครับเวลาสถานที่นะเก็บนะครับ ที่นำออกมาจากสตงนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาดูมาดูว่าจะเจอไหมจะเจอไหม
มาดูน้อง K nine จะหาเจอไหมครับ มีคนซ่อนอยู่เนี่ยครับ มีคนซ่อนอยู่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอไหมเจอไหม ยังยังยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไหลไหลไหล หาแล้วหาแล้วเจอไหมเจอไหมเจอไหม กระดิกหางแล้วครับกระดิกหางแล้วกระดิกหางแล้วเจอเจอ <laughs> เห่าแล้วครับเห่าแล้ว กัดแล้วครับกัด <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้กับช่องนายน้อยเก้าสี่แปดด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหานะครับค้นหาบริเวณ สถานที่นะครับ เก็บของกลางนะครับ หลังนะครับ ศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ